สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับน้องหล้า ตอนนี้เฮากะ เลิกเวียกแล้วพี่น้องได้เวลาแล้วพี่น้องได้เวลาเฮาจะมาแกะกล่องสุ่ม กล่องสุ่มพี่สาวฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้เนาะพี่นกเนาะเพิ่นฝากมาให้ตื่นเต้นมีอะไรบ้าง สบายดีแล้วไหม
แกะเลยแกะเลย สวัสดีพี่น้อง
ขอบใจเด้อพี่นก
ฝากของมาให้น้องหล้า
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกัน มีอย่างไงเนาะพี่น้องรีวิวรีวิวของในกล่อง ว้าวแล้วแม่เจ้ากับว้าว
ว้าว ยังบ่ทันเห็นเครื่อง
ยังไม่ทันได้แกะได้นะว้าว
เออ ว้า
ว้า
ว
ว ได้ฝาหนึ่งแล้วว้าว
ว้าว
ว้าวนี่พี่น้อง โอ
โอ้้ <laughs>
อ้าพี่น้องนี่ มาแล้วมาแล้ว
เอาของเขา
หม้อหุงข้าวพี่น้อง หม้อหุงข้าว
ได้อัน
ต่อไปเฮาไปได้หุงข้าวใส่หม้อแกงแล้วเด้อพี่น้อง
แหน่ไปวัด
แล้วก็ มีผ้าบัด
มุงหน้าห้องเนาะ
แอมแอม หลังคาพี่น้องหลังคา หลังคา แกะเบิ่งหม้อ แผ่นแผ่นแผ่นโอ้ใหญ่แท้ เออพอดี
ดี สวยงาม
นี่พี่น้อง ต่อไปเฮามีหม้อหุงข้าวรุ่นดีไซส์แล้วเด้อน้องเราไม่ได้ใช้ของจีนแล้วเด้อ อ่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ไม่อย่าง
กินเลย
อะไรเนี่ย ไอออน เครื่องเฮือนเฮาเริ่มหลายเนาะ หม้อหม้อนี่ไงลูกนี่ไงลูก หม้ออี
อ๋อ
หม้ออะไร
หม้ออบเหรอ
หม้อแกงบ่
หม้ออบ
หม้อต้มมาม่าบ่
หม้ออบไง
เออหม้อเด้ นี่พี่น้องโอ้
หม้อต้มมาม่าป่ะ
นึ่งได้อีกนี่มีหม้อซึ่งนำกินนึ่งปลาปลานิลตัวสิบห้าบาทนึ่งลงนี่พอดีเลย
อ่า กินปลา
ขอบใจเด้อพี่น้อง พี่นก
ใจเด้อพี่น้อง
สีชมพูน่ารักน่ารัก ลองดู
เฮ็ดแกงก็ได้เหรอเนาะ
แกงก็ได้ผู้ดีผู้ดีเลย
นี่ท่านจะอุ่นข้าวเย็นกันดิ
อืมอืมแม่นแม่นแม่น
บางทีนึ่งข้าวนี่ เจ้านึ่งนี่ก็ได้นี่
นึ่งข้าวคุณข้าวเหนียวก็ได้
แม่น นึ่งอยู่ในหม้อนี่เลยก็ได้
นี่พี่น้อง มันต้องได้ซื้ออันแหยงใส่
เอาแยง แยงสีขาวเด้จังบ่เปลืองแก๊ส
ใส่ ใส่แหยง
อันเจ้าผ้าขาวเด้
เนาะลองเบิ่งเนาะแบบหุงพอดีกินคนเดียวเนาะ
นึ่งพอดีกินนะนะ
เออนึ่ง
จังบ่เปลืองแก๊ส
เอาหม้ออันสายหม้อเอาไว้ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร ย่างกล้องอีกพี่น้องกล้องที่สาม นักนักกล้องนี้ หนักแฮงกล่องนี้พี่น้องเอ้ย
อิหยังอันนี้ฮะ โอ้บ่เออเป็นนัว
โอ
ว้าวอ๋อถุงใหญ่มากเลยอ่ะเพิ่งเคยเห็น
้ อันนี้ไม่อยาก
ผงชูรส
โอ้ยี่ห้ออย่างนี้เพิ่งเคยเห็นพี่น้องยี่ห้อ
ใหญ่เนาะ
กินเบิดปีแล้วพี่น้องอันนี้
<laughs> กันบ่ใส่หลายได้
กันบ่ใส่หลายเด้อ
ใส่น้อยหนึ่งเนาะ
อันนี้ไม่อยาก
เออยาดี
เออยายาเจ้าหันเด็ดอันกล้วยน้ำว้า เดี๋ยวส่งส่งกล้อง
ใหญ่เด้อพี่นกที่ฝากมาจริงน้อง พอดีเลยเป็นกระเพาะกรดไหลย้อน
อ่ะยาปัว กดไหลย้อนเพิ่นอันนี้พี่น้อง อันนี้ อันนี้บอกกะปิบอกอันนี้ แม่นบ่
เด้ แม่นเลยเนาะเป็นเม็ดเป็นยา
เป็นเม็ดเออกินไปได้แบบนี้ กินครั้งละจักเม็ดบัดนี้อ่านดู
<laughs> กล้วยน้ำว้า
กินแบบใด
ขมิ้นชัน
ตอน
บรรเทาอาการกรดไหลย้อน
ตอนที่พี่นกโทรมาบอกว่าสิซื้ออัน
บรรเทาอาการกรดเกินรักษาแผล
กล้วยฝากมาให้น้อง เฮาคิดเฮาคิดแบบใดกล้วยเป็นหวีพี่น้องบ่แม่นแบบนี้เพราะว่าบ่บ่เคยเห็นยาแบบนี้เนาะ
คิดว่า มะกล้วย มะกล้วยเป็นหวี คิดว่ามะกล้วยดิบเป็นหวีพี่น้องเลย
บ่เคยกินเนาะ
นี่เป็นยาพี่น้อง
คิดว่า สิสั่งมากล้วยมาแบบเป็นหวีเป็นอันนั้นมาหั้นนะ
ขอบใจเด้อพี่นกขอบใจอีกครั้ง ดีแล้วบัดนี้บรรเทาแล้วบ่เมื่อยแล้วบัดนี้ได้กินยาแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร กะปิบ่เฮ้ย
กะปิแม่นบ่
แม่นบ่
กะปิอะไรนี่
พี่น้องอันนี้มันคือหยังพี่น้อง
เอ้าพี่นกว่ามีกะปินำอยู่จ้ะ
เดี๋ยวขอแกะก่อน ขอแกะดูก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เฮา เฮาเคยเห็นแต่เป็นกล่องเนาะ
อืม
เฮาบ่เคยเห็นเป็นถุง
เริ่มแม่นแหละเดี๋ยว ผักหอมใส่แกงคือสิแซ่บเนาะ
อืมใบใส่แกง
หากล่องใหญ่มาใส่ แล้วก็ย่างอีกได้นี่อ้าวสบู่เนี่ยสบู่
ว้าวใบบัวบก
หน้าขาววันนี้แหละพี่น้องสบู่กาใบบัวโบก เยอะแยะ เต็มห้องเลยพี่น้องเต็มห้องน้อยๆของเราเลยย่างอีกกล่องสุดท้ายกล่องสุดท้ายโอ้โหว่าเป็นหยัง ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวน้องลาขอเก็บกล่องนี้เด้อ ขอพับไว้ก่อนพี่น้อง
อ่ะ
ขอแกะกล่องนี้ก่อน
วิธีรับประทานวันละสามครั้ง ครั้งละสองแคปซูล
เช้าสวยแรง เทื่อละสองเม็ด
ก่อนอาหารได้
กินก่อนข้าวตื่นมาแล้วกิน
อันนี้กินข้าวก่อนแล้วเนาะมีแต่มื้อแลงจังเริ่มเนาะ
ตอนแรกเลิกเวียกมาแล้วกินก่อนแล้วจังกินข้าว ตอนเที่ยงก็เลิกเวียกมาก็กินตอนเช้ามาก่อนสิกินข้าวก็กินก่อน กล่องสุดท้ายพี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง
อย่างเนาะ
คุณว่าอะไร คุณว่าอะไรนะ ก็มีหลายคนเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าอยากฝากของอยู่ของกินให้น้องหล้าก็คือน้องหล้าอยากให้ทักมาหาน้องหล้าก่อนเนาะบ่แม่นหยังดอกเพราะว่าช่วงนี้มันของเสียหายบ่แม่นติมันคือหยัง
อืม เด้ทุเรียน ทุเรียนนึ่งกล่องมันบ่
กล้วยอีกอันนี้ก็ยาอีกเออยา
ด้วยว่าเออ ยาเนาะ
เดยากล้วยน้ำว้าอันนี้เขากินไปไหนเดผงกล้วยวิธีรับประทานวันละสองแคปซูล
คือกัน
อันนี้กินมื้อหนึ่งอันนี้เด้
วันละ
เบิดมื้อกินเทื่อเดียวอันนี้
อันนี้เทื่อเดียวเนาะแต่กินปนเดียวเนาะเป็นสามเม็ดใช่ตัวนี้
เออ อืม อันนี้ก็เป็นยากล้วยน้ำว้าถือว่ายามีสองอย่าง
อันนี้ละปนขมิ้นอันเนี้ย
อืมอันนี้ผงขมิ้นคืออัน
กล้วย
คันเว้า
กล้วยปนขี้มิ้นอันนี้ค่ะ
วันละสามครั้งอันนี้เนาะก่อนอาหารเออเดี๋ยวเช้ากลางวันเย็นอันนี้กิน
สองเม็ด
เทื่อหกเม็ดเทื่อละสองเม็ดเด้เออมื้อหนึ่งหกเม็ดอันนี้
มือนึงเนาะ เช้าแรงเนาะ
อันนี้กินตอนใดซะ
อันนี้เช้าเที่ยงแรงได้อันนี้ได้
กินตอนใดก็ได้อันนี้
แต่วันละสองเม็ดเนาะ
กินสองเม็ดอืมกินตอนแลงเอามันจั่งได้นอนเอาเก็บไว้เอากล่องมาใส่เก็บไว้ข้างในยาเอาออกกินอย่างละกล่องอันนี้คือเก็บเบิดแล้วจั่งแกะเอากินคะลำของกินนำคันอยากดีขอบคุณพี่นก
อ่ะ ขอบคุณเด้อพี่นกที่ฝากยาให้พี่น้องเนาะยาดีกรดไหลย้อนนี่ได้แล้ว
คันว่าซื้อกินเราก็บ่รู้บ่อนไปซื้อเนาะพี่น้องเนาะ
แม่คันซื้อก็ย้านถือของปลอมเนาะเห็น
แม่นเราก็บ่รู้
ใน TikTok หลายโฆโฆษณาอยู่
เพราะว่าคือน้องหล้าเคยสั่งยาปวดตาต้อมากินพี่น้องก็คือคือของปลอมเนาะเบิดไปชุดหนึ่ง
น้องหล่าก็
สองชุดก็บ่มีแนวใดพี่น้องก็กินตาก็ยังพร่างอยู่คือเก่า
สายตาก็พร่างตาก็เหลืองน้องหล่าเป็น
เป็นตาต้อ
ต้อตาเหลืองพี่น้อง
แล้วก็เว้าเว้าถึงการฝากเครื่องฝากของเนาะพี่น้องเนาะคือหลายคนแบบอยากฝากของอยู่ของกินให้น้องหล้าก็คือแบบน้องหล้าอยากให้ทักหาน้องหล้าทาง Facebook ก่อนเนาะเพราะว่าหนึ่งมาถ้าฝากมาแล้วน้องหล้าบ่รู้ว่าฝากมาให้หรือบ่แล้วก็อีกอย่างก็คือของมันหายบ่อยพี่น้องถ้าว่าฝากมาคือแบบเราทักหากันทางเฟซเราส่งรูปส่งบิลเอาเครื่องเนาะเวลาน้องหล้าไปรับของอยู่ที่ออฟฟิศก็จะง่ายพี่น้องจะเป็นการรับของง่ายขึ้นเนาะอันนี้ก็อันนี้ก็น้องหล้ากับติ๊งน้องก็ขอขอบพระคุณหลายๆพี่น้องขอขอบพระคุณนำอ่าพี่นกเนาะพี่สาวอยู่ฝั่งไทยเพิ่นฝากของเพิ่นก็กับเพิ่นส่วนหลายก็เพิ่นฝากให้ทุกอย่างพี่น้องเกือบทุกอย่างเกือบเป็นทุกอย่างให้น้องหล้าพี่น้องขอบพระคุณหลายๆเด้อเด้อขอบใจหลาย
นี่ผงชูรส
ๆก้อนใหญ่ผงชูรสผงใหญ่ยามใดก็เบิดเนาะไปซื้อเทื่อละสิบบาท
ผง น้องล่า ขนาดไปกินเป็นนัวน้อยเออผมยังเหลือแค่นี้ว่ะถ้ากินหมดนี่ผมจะเหลือแค่ไหน
ร้อยกรัมนะ
คุ้มรายเดือนแน่เนาะ
สำหรับคลิปนี้เฮาก็ได้ของมาครบแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องลาใหญ่ให้เบิ่งคืออันนี้
นี่
กับกะปิ
โอ้
เออมาทับแข้งทับขาฉันแล้วก็ยาคือสบู่พี่น้อง
หมอ
สบู่ใบบัวบกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ารัก
ใจเย็นๆใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆยาหม้อกับสีชมพูสดใสเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีหม้อพี่น้องหม้อแล้วก็หม้ออีกแล้วก็ของสำคัญอีกอย่างหนึ่งพี่น้องคือสิ่งที่พี่นกฝากมาให้น้องหล้าก็คือเป็นของใช้จำเป็นของสำคัญทั้งนั้นพี่น้องแล้วก็มีอันนี้เนาะคือน้องหล้าถ่ายให้เห็นเนาะคือทางหน้าน้องหล้าจะหยิบเป็นเปาปุยพี่น้องแต่ว่าอันนี้เฮายังบ่ทันได้มุ่งน้องเนาะเพราะว่าเฮายังมาเตรียมว่ายังรอฟังที่ว่าห้องมันมีห้องทางโซนเมืองพุ้นมันจะกว้างกว่านี้เนาะติ๊งน้องเนาะก็คือได้ยินข่าวว่าอ่าคนกัมพูชาเพิ่นจะย้ายกลับถ้าว่าเพิ่นย้ายกลับเราก็จะย้ายไปอยู่พุ้นเพราะว่าห้องมันจะกว้างจะอันนี้กว่าเนาะ
น่ารักจังเลย มาลุ้นกันเนาะถ้าเพิ่นกลับเราก็
ถ้าเพิ่นกลับเราก็ได้ย้ายเพราะว่าเพิ่นเว้าว่าสิกลับเนาะถ้าว่าได้กลับเราก็จะมีคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งถ้าบ่ได้กลับก็ถือว่า
ถ่ายให้เบิ่งเนาะ อยู่ห้องแคบ
อยู่ที่เดิมพี่น้องก็อยู่บ่อนเก่าเนาะเพราะว่าอันนี้น้องหล้าก็บ่ได้ติว่าห้องกว้างบ่หรือว่าห้องแคบเนาะก็คือที่อยากย้ายก็คือว่าอีกจักหน่อยเนาะทางบริษัทเพิ่นจะรับคนมาจะเป็นผู้ชายเนาะแต่ว่าห้องมันว่างของข้างห้องน้องหล้าเบื้องนี้แล้วก็ทางหลังนี้ก็จะว่าง
นี่ก็มาใหม่นะผู้ชายก็มา
ก็ มันจะเป็นแต่ผู้ชายเนาะที่มาอยู่อ้อมข้างเราเราก็ว่าง่ายๆซะเราเป็นผู้หญิงเนาะเราก็คือแถวนี้ส่วนหลายมันสิเป็นตึกชายโสดเพิ่นอยู่เนาะเราก็จะไปอยู่ทางคุณก็จะเป็นแบบครอบครัวแบบคนที่ว่ามีอายุแหน่อายุสูงแหน่มันก็น่าจะดีกว่าหนึ่งมาก็ความปลอดภัยตัวเองคือหลักๆพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้น้องหล้ากับกับติ๊งน้องก็จะขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็ขอบมุกขอบใจสำหรับของที่เพิ่นฝากมาให้ก็เครื่องกินเครื่องใช้ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่ของจำเป็นแล้วก็อีกอย่างก็ <laughs> จักสิเว้าแนวใดพี่น้องขอบใจหลายๆขอบใจพี่นกหลายๆเด้อพี่นกขอบใจหลายๆบ๊ายบาย